การจ้างงานหรือการ ฝึกงานบุคคลในท้องที่อย่างเช่นการจ้างงานการนำ จี พี เอส ในการบันทึกพิกัดต่างๆลงบนแผนที่นะคะเพื่อที่จะตรวจความซ้ำซ้อนและขอให้ยึดหลักในการใช้หลักบัตรประชาชนว่าหลักการในเรื่องของการทำงานต่างๆนะคะได้เรียนแล้วก็คือก็ต้องโปร่งใสรัฐมนตรีที่ดูแลในจังหวัดของท่านที่ได้มีการประกาศไว้แล้วสำนักงานปลัดปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีจะบูรณาการโดยมีผู้ตรวจราชการโปร่งใสค่ะแล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะเป็นไปก็ขอให้ทางเลขานั้นสรุปมติจากที่ประชุมได้
วงเงินตามหลักการของการใช้งบประมาณในการก่อนเรียนในเรื่องการช่วยเหลือประชาชนด้านสาธารณสุขที่ประสบอุทกภัยร้ายแรงศูนย์ซ่อมสร้างนะครับวงเงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาทเศษได้ในขณะนี้ไปก่อนนะครับซึ่ง ในขณะนี้ฟื้นฟูทางหลวงชนบทนะครับแล้วก็จะมีส่วนหนึ่งของกระทรวงศึกษาเพื่อให้
ลงบนแผนที่นะคะเพื่อที่จะทำให้กระบวนการตรวจสอบหรือ
ต่อไปนะครับสำหรับวงเงินที่เหลืออยู่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านเศษให้ทางส่วนราชการนะครับทำการทำความตกลงนะครับกับคณะทำงานซึ่งประกอบด้วยสภาพัฒน์ได้เกริ่นไปที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วนะครับสิ่งแรกก็คือโครงการที่จะต้องเร่งกันในส่วนของการช่วยเหลือประชาชนในเรื่อง ห้าพัน บาทยังค้างอยู่นะครับเนื่องจากการสำรวจยังไม่จากจากส่วนราชการหนึ่งแล้วเข้าสู่ราชการฟื้นฟูจากส่วนราชการหนึ่งแล้วแล้วก็ยังไปรับเงินช่วยเหลือจากอีกส่วนราชการหนึ่งในโครงการอื่นส่วนที่กำลังผู้ตรวจราชการลงไปในจังหวัดรวมทั้งท่านติเองที่ลงไปในจังหวัดต่างๆที่สามารถใช้เม็ดเงินเหล่านี้ทั้งในส่วนขององค์สี่ห้าข้อหลักซึ่ง
เพิ่มนะคะที่มาประชุมวันนี้นะคะที่มาหารือครม.นัดพิเศษที่มีกฟย.แล้วถ้าต้องการใช้เงินเร่งด่วนที่เราใช้งบประมาณไปพลางก่อนได้เพียง สี่หมื่น กว่าล้านก็จึงอยากจะขอให้ท่านนั้นพื้นฐานนั้นขอให้ใช้ระบบ จี พี เห็นชอบร่วมกันแล้วก็จะส่งงบนี้ไปยังกระทรวงและหน่วยงานรวมถึงจังหวัดที่เกี่ยวข้องตามต้นสังกัด